สวัสดีครับ วันนี้จะพามารู้จักกับ ห้องพักรายเดือนนะครับ แบบใช้ประตูควบคุมการเข้าออก ทางเข้านะครับ เป็นประตูยี่ห้อ บี เอส เอส เอ็ม นะครับ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย กิโลนะครับ มีเครื่องรับคีย์การ์ด มีประตูนะครับ มีชุดมอเตอร์นะครับ ผมจะมาแนะนำการเข้าใช้งานนะครับ เอ่อทางลูกค้าเนี่ยจะได้บัตรคีย์การ์ดเข้ามานะครับหนึ่งบัตร การใช้งานก็แปะเลย พอแปะปุ๊บเนี่ยประตูเขาจะเปิด พอประตูเปิดได้ระยะหนึ่งพอถึงจะปิดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะ slow บอร์ด บอร์ดก็จะช้าลงใช่ไหมครับ ประตูก็ช้าลง นิ่มนวลครับ หลังจากนั้นเนี่ยประตูเขาก็จะจับเวลาสิบวินาทีนะครับ เขาก็จะทำการปิดอัตโนมัติรถก็จะวิ่งผ่านไปละช่วงนั้นนะครับ เช่นเดียวกันครับกรณีที่ประตูใกล้ๆจะปิดมันก็จะหยุดหนึ่งจังหวะนิดนึง เราก็ค่อยๆสโลว์เข้าไปครับ ลดเสียงการกระแทก โอเคครับรีโมทจะแถมให้สามตัวนะครับ รีโมทสามตัวคีย์การ์ดยี่สิบแผ่น รีโมทสามารถใช้งานได้นะครับผมจะสั่งรีโมทเปิดนะครับ ในงานชุดนี้นะครับได้อะไรบ้างนะครับ อพอประตูสั่งนับสิบวินาทีปุ๊บเนี่ยในการเปิดปุ๊บเนี่ยพอจะปิดปุ๊บเนี่ยพอนับเวลาทีนี้เห็นเซ็นเซอร์สองฝั่งนี้ไหมครับ เวลามีวัตถุเดินผ่านประตูครับมันก็สั่งประตูครับ ประตูก็วิ่งถอยหลัง เอ่อมอเตอร์นะครับเป็นมอเตอร์ แบบ ดี ซี นะครับ โดยมีแบตเตอรี่ควบคุมในเวลาที่ไฟดับเนี่ย มันสามารถใช้งานได้นะครับ แล้วจะมีเซ็นเซอร์สองข้างครับเซ็นเซอร์ข้างที่หนึ่งกับข้างที่สองนะครับ โอ้แบบกันน้ำข้างหลังข้างหลังข้างหลัง มีไฟโชว์สถานะการทำงาน มีเซนแล้วก็มีตัวคีย์การ์ดเวลาเข้าทางออกจะแปะให้ดูนะครับ คีย์การ์ดหนึ่งใบเนี่ยสามารถใช้ทั้งเข้าออกได้หมดสองทางเลยนะครับอันนี้คือทาง ทางออก ห้องพักรายเดือนนะครับ ไปโชว์สถานะการทำงาน ท่อที่เราใช้นะครับ ท่อที่เราใช้นะเป็นท่อ เป็นท่อยี่ห้อ เอส ซี จี นะครับสีขาวขนาดสี่หุ่นนะครับสวยงามครับ ไปใกล้ มีบล็อกกันน้ำให้อย่างดีนะครับแล้วเราก็ซีลซีลหัวกันน้ำเห็นไหมครับ ลากมาดูครับ ส่วนตัวเนี้ยเรา built-in ให้ลูกค้านะครับ เราใช้เชื่อมขนาดสามนิ้วนะครับใช้เหล็กสามนิ้วใช้ปิดจบนะครับลากมาครับใส่บล็อกกันน้ำนะครับ ในบล็อกก็เป็นคีย์การ์ด กันน้ำนะครับไม่โดนน้ำแน่นอนครับ เปิดปิดได้ มอเตอร์เป็นมอเตอร์ ดี ซี นะครับแบตเตอรี่นะครับ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย กิโลนะครับตัวนี้ งานติดตั้งครับ ส่วน ชุดควบคุมไฟฟ้านะครับ อันเนี้ย เป็นตู้ตู้ควบคุมไฟฟ้าของมอเตอร์ อันเนี้ยเป็นตู้ควบคุมไฟฟ้าคีย์การ์ด สองตู้เนี้ย แยกกันทำงานนะครับแต่เวลาไฟดับอะทำงานร่วมกัน ผมจะยกไฟลงนะครับ อันนี้เป็น main circuit breaker นะครับ main circuit breaker อันนี้เป็น ควบคุมของมอเตอร์ อันนี้ควบคุมคีย์การ์ดนะครับของ main ลงเลยนะครับ พอ main ลงปุ๊บไฟดับละ เอ ซี ดับละเหลือแต่ ดี ซี อ่ะ main ลงเลยนะครับแล้วผมจะไปดูนะครับว่าทำงานหรือเปล่านะครับ เริ่มจากคีย์การ์ดก่อน ประตูทำงานแล้วครับไฟไม่มีนะครับ กรณีที่ประตูอยากให้ปิดฝั่งปกติอยากให้ประตูปิดชั่วคราวนะครับกดรีโมทเอานะครับ อ๋อมันสั่งคีย์การ์ดอยู่ โอเค อันนี้ไฟดับอยู่นะครับ จ่ายไฟโดยแบตเตอรี่ มาดูการทำงานตอนปิด ทำงานปกตินะครับ จะสั่งให้ประตูหยุดนะครับ หยุดละ ถ้าเกิดสั่งหยุดอะใช้ในหมดของเจ้าของโครงการอย่างเดียวนะครับ สั่งเปิดปกติ เซ็นเซอร์ทำงานปกตินะครับ อันนี้ไฟดับอยู่นะครับ ไฟโชว์นะครับ ไฟโชว์อยู่ จับเวลา สิบ วินาที พอดีแล้วเวลา สิบ วินาทีเนี่ยเป็นระยะที่รถออกผ่านได้ ลูกล้อดังกว่าฟันเฟือง ลองรีดหน่อย โอเคครับ ผมยกไฟขึ้นก่อน พอ สถานะการทำงานจะรู้ได้ไงว่าไฟมานะครับอันนี้ไฟไม่มาถ้าเกิดไฟมาเป็นคำว่า เอ ซี power นะครับ ยกเบรกเกอร์ขึ้นปุ๊บ ไฟก็จะมาปกติ นี่คือไฟโชว์สถานะการทำงานของระบบไฟฟ้า เบรกเกอร์ โอเคครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อได้ที่เบอร์อยู่ตรงข้างบนนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทครับฝากด้วยครับสวัสดีครับ